มาเพลงสุดท้าย กดมาเลย กดมาเลยขอบคุณแฟนเพลงครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ไรอัลกาจบัณฑิตครับเนี่ยเปิดตัวเองด้วย ขึ้นเวทีใหม่อีกรอบไง สวัสดีทุกท่านครับนั่งอยู่ด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำไรอันไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา องค์เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา องค์เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอัลด้วยค่ะ เย
สวัสดีค้รับพี่สวัสดีคร
สวัสดีครัับมีนิ้วไหนว่างไหม
บ พี่มีนิ้วไหนว่างไหมครับ
ว่างหลายนิ้วเลยแม่คะนิ้วน้องยังว่างหลายนิ้วเลยค่ะนิ้วหนูก็ว่าง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะ
ได้เลยครับได้เลยครับมา
โอเคขอเรียนช่างภาพมาเลยค่ะเดี๋ยวน้องหันเข้าเวทีตรงนี้เลยแม่แม่จ๋าเราจะท่าไหนดีท่าไหนดีจ้าแม่อยากได้ท่าไหนดีจ้า
ครับ ถ้านั่งนี่แหละ
เอานี้เหรออันนี้นะโอเค I love you มาเลยนะแม่แม่นะเพราะแม่เอาให้ถูกนิ้วนะ
มา
<laughs> ยกไปถูกนิ้วนะไม่ใช่มาอย่างนี้ไม่ได้นะแม่นะเอานิ้วชี้มาด้วย <laughs> โอเคพร้อมนะคะยกขึ้นมาพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวขอ2แอคนะคะ1 2 3เย้
เบามาก
เบาเนี่ยน้องบอกเบาแรงหมดแล้วล่ะจ๊ะขออีกหนึ่งแอคนะแม่แม่กดไลค์ไหมกดไลค์ให้น้องหน่อยมากดไลค์ให้น้องหน่อยโอเคขอดังๆเลยนะ1 2 3เย้ สุดยอดแรงดีไม่มีตกจริงๆเลยน่ารักสุด
โอเค
<laughs> ถ้าน้องบอกถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานเช้าก็คือจะร้องถึงเที่ยงคืนว้าย
ใช่ครับนะแค่
เราก็อย่าเคิมสิ <laughs> เราก็เคิมตามเลย
เดินจับมือก็3 ชั่วโมงกว่าแล้ว
เดี๋ยวพี่อุ้มคุยกับน้องไรอันนิดนึงนะโอเคค่ะนะคะ
ครับผม
วันนี้น้องไรอันมาในเทศกาลงานวัดนะคะ กับ Terminal 21 Temple Fun Fair เวลาพูดถึงงานวัดน้องไรอันนึกถึงอะไรบ้าง
ครับ ผมชอบเล่นชิงช้าสวรรค์มาก
เอ้ยนี่ต้องไปขึ้นแล้ว
โน่โน่โน่ต้องไปขึ้นแล้วนะเนี่ย
ต้องไปขึ้นแล้วนะ
นะ ชอบชอบมากแม่ก็ชอบอ่ะจ๊ะ
ชอบ แม่ก็ชอบ
แม่ชอบขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
ว้าย ว้าย แม่ฝั่งนี้ก็ชอบ
นี่แหละคนที่ชี้นั่นแหละ
จะชวนกันไปขึ้นสวรรค์ซะแล้ว โอเคนึกถึงชิงช้าสวรรค์นะคะ
ครับ ชอบชอบครับแล้วมันได้ feel
นี่งั้นเวลามางานวัดทั้งทีนอกจากชิงช้าสวรรค์แล้วมันต้องมีของกินอร่อยอร่อย
ของกินของกินครับ
น้องเราชอบกินอะไรในงานวัดบ้างของกิน
อือหือเพียบเลยพี่สองอย่างเหรอ
ขอสักสองอย่าง เอาสองอย่างที่แบบชอบมากๆเลย
พวกบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
อุ้ยบาร์บีคิวนี่ไง
อ่า
อะไรนะ
อะไรนะฮะ
ชอบจุ๊บหอยอ่ะแม่ อ๋อยำหอย
ยำหอยชอบจุ๊บหอย
จุ๊บนี่ไงหอยแบบที่มันเนี่ยหอยจุ๊บไงหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บใช่ไหมพี่อ๋อ อ๋อได้ได้
นี่ ชอบยำหอยอ่ะชอบไหมคะ
ครับครับชอบครับชอบชอบกินหอยฮะ
ชอบกินหอยด้วยโอเควันนี้แม่มีมาฝากน้องไหม ซื้อ
ซื้อเองครับ
เอาตังค์นี้ไปซื้อนะ
ใช่ครับเขาให้มาแล้วไปซื้อ
ได้ตังค์มาแล้วก็ไปซื้อนะคะงั้นให้น้องไรอัลช่วยชวน พี่ๆน้องๆแม่ๆค่ะหลายๆท่านเลยมาเที่ยวเทศกาลงานวัดหน่อยจัดถึงวันที่27 ค่ะ
ครับผมฝากถึงทุกคนนะครับมาเที่ยวเทศกาลงานวัดที่ Terminal 21พระราม3นะครับงานจัดถึง27เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกหนังกลางแปลงมีอะไรด้วยทราบข่าวมาละครลิงด้วย
ใช่ใช่ใช่นี่
อ่านสคริปต์มา
ทำกันบ้านมาทำกันบ้านมาอ่ะปรบมือให้หน่อยนี
อ่านนะกันบ้านมา นะครับก็มีของกินโอ้โหแล้วได้
่
feel ด้วยคือเป็นบรรยากาศแบบเหมือนแบบว่า outdoor ตรงนี้
ใช่ริมแม่น้ำเลย
ใช่ ริมแม่น้ำด้วยแล้วก็
ค่ะ
นั่งชิงช้าสวรรค์ดูวิวซื้อของกินโอ้ฟิน
ฟินนี่ไงนะคะ นี่ไงแม่บอกพูดเก่งจังเลยลูกถูกใจจังเลยลูก ก็จะเคิมตามแล้วนะคะเริ่มเคิมตามแล้วนะอีกหน่อยเดี๋ยวไปละกดไลค์เป็น
ครับ
FC น้องละ
โอ้โห
นะคะฝากผลงานไว้หน่อยค่ะให้แม่ๆได้ติดตามหรือว่าหลายๆท่านที่วันนี้อาจจะเพิ่งมาดูน้องไรอัลเป็นครั้งแรกก็ได้
ครับผม
ฝากเลย
ชอบมากเป็นคนเดียวในปีนี้ที่เรียกว่าไรอัล
อันนี้ล่ะ
คนเดียวในปีนี้
เรียกถูกไหมอ่ะ
ถูกครับ
ถูกนะ
เป็น accent ดีมาก ไรอัล
แม่เก็บลิ้นด้วยเก็บลิ้น
แหม กระดกถึงจมูกแล้วแม่เมื่อกี้ ครับผม
วันนี้เราจะได้ฝากผลงานไหม
ไม่ได้ฝากครับ
โอเค
ฝากผลงานนะครับก็ไม่หมดหนี้จันทร์ถึงพฤหัสนะครับ 6 โมงเย็นเนาะแล้วก็ ไม่น่ามีอะไรนะ ละครน่าจะปีหน้านู่นเลยครับตั้งถ่ายไม่เสร็จเลยแล้วก็ เพลงใหม่ยังไม่มีครับมีแหละแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย
อืม
ถ้าเกิดเร็วสุดตอนนี้น่าจะเป็นเพลง3คน3คน RF แฟนพันธุ์แท้รายการแฟนพันธุ์แท้
มีอะไรนะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ใช่
เอาไหมครบ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วทางบอกไม่มีแล้ว
พอแล้วพอแล้วอายเขาไม่ต้อง
ช่องทางการติดตามหน่อย
ช่องทางการติดตามติดตาม
ช่อง ติดตาม
ช่องทางการติดตามก็ Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ครับรูปใส่เสื้อสีชมพู
ใช่ นี่ของแท้ต้องใส่เสื้อสีชมพู
ใส่เสื้อสีชมพูแล้วมีติ๊กถูกด้วยไม่ได้ซื้อมานะ
นี่ ของแท้นะ
แล้ว IG ก็จะเป็น ryan_kj N น้ำมัน7ตัวได้ครับเพราะว่าผมไม่อยากซ้ำใคร
โอ้ นี่
ผมไม่ชอบเหมือนใคร
นะคะนี่ไปติดตามกันด้วยเผื่อใครที่มาดูน้องครั้งแรกเนาะก็ไปติดตามกันด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณไรอัลมากๆเลยนะคะที่มามอบความสุขให้กับพวกเรานะคะ
ครับครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องไรอัลด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณครับนี่หลังจากนี้แม่ๆจะเรียกน้องว่าไรอัลเรา แม่เก็บลิ้นกันด้วยนะ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะกับ